พบคนขี้หวงหนึ่งอัตรา เมื่อสาววิววรรณรสโพสต์รูปภาพโชว์พุงนิดๆในไอจีนี้มีหนุ่มมาคอมเมนต์ว่า เกมต่อว่าว่าโชว์พุงทำไม นั่นก็คือหนุ่มเจษเจษฎานั่นเอง หวานใจสาววิววรรณรสตัวตอบกลับว่าทำมาเป็นหวง คุณเจษตอบกลับในทันทีชัวร์แน่นอนหวงอยู่แล้วพร้อมออกคำสั่งดึงเสื้อลงมาดิและบอกให้สาววิวไปซื้อเสื้อมาใหม่ถ้ามันสั้นหรือไม่ก็ต่อให้มันยาวๆ ด้านสาววิวตอบกลับซื้อให้หน่อยดิ
โอ้ยคู่นี้น่ารัก เขาคอมเมนต์กันตอบกลับแบบนี้ไปมาตลอดเลย คู่นี้หวานตลอดจ้า รักที่สุดค่ะ